สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพัชราเปลี่ยนอาราม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ร่างกายของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ค่ะ มาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ ว หนึ่งจุดสอง ค่ะ ตัวชี้วัดว หนึ่งจุดสอง ป หนึ่ง ข้อที่หนึ่งค่ะ สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ระบุชื่อ บรรยายลักษณะ และบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของอวัยวะมนุษย์ได้ สอง ปฏิบัติกิจกรรม รวบรวมข้อมูล อวัยวะ และหน้าที่ของส่วนต่างๆของอวัยวะมนุษย์ได้ สาม ตั้งใจเพียรพยายามในการเรียนรู้ และการเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็มีภาพนะคะมาฝากนักเรียนเนี่ยอยู่สองภาพด้วยกันนะคะ ภาพแรกนะคะจะเป็นภาพพ่อแม่พี่น้องตายายนะคะ สถานที่ก็คือที่บ้านนะ ภาพที่สองเป็นภาพครูตัวตัวเรานะคะ เพื่อนที่โรงเรียนนักเรียนลองสังเกตสองภาพนี้สิคะว่าสองภาพนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตในภาพเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทใด ตอบได้ไหมลูก จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมีเฉลยอยู่ในนี้แล้วเด็กๆตอบพร้อมกันเลยค่ะ นั่นก็คือคนหรือมนุษย์นั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนลองสังเกตต่อนะคะว่า มนุษย์นะคะในภาพนี้เนี่ยเขามีส่วนประกอบต่างๆนะของร่างกายเนี่ยอะไรบ้างมีอะไรเป็นส่วนของอวัยวะบ้างนะคะ มีอะไรเอ่ยนะคะ มีตา มีจมูก มีปากใช่ไหมคะ มีมือและแขนนะคะ แล้วก็มีขาและเท้านั่นเองนะ เก่งมากเลย ต่อมานะคะ วันนี้ครูก็มีหุ่นจำลองวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนดูด้วยเกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายเรานั่นเองนะคะ ภาพแรกจะเป็นหุ่นจำลองในตา ภาพที่สองนะคะเป็นหุ่นจำลองโครงสร้างของหู ภาพที่สามเป็นหุ่นจำลองของสมองนะคะนักเรียนลองสังเกตหุ่นจำลองทั้งสามนี้นะคะว่า แต่ละส่วนของร่างกายเนี่ยนะอวัยวะทั้งสามเนี่ยอยู่ส่วนใดของร่างกายลองสังเกตแล้วลองช่วยกันตอบครูนะคะ เริ่มจากหุ่นจำลองของนัยน์ตาก่อนเลยอยู่ส่วนใดของร่างกายเราคะ พบบนใบหน้านั่นเองนะคะพบบนใบหน้าต่อมาหุ่นจำลองโครงสร้างของหู อยู่ส่วนใดของร่างกาย เราสามารถพบได้อยู่ที่บริเวณด้านข้างของใบหน้านั่นเองนะคะ ต่อมาสุดท้ายหุ่นจำลองสมอง พบในกระโหลกศีรษะนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อมานอกจากมีหุ่นจำลองวิทยาศาสตร์มาฝากแล้ววันนี้เนี่ยครูมีบัตรคำอวัยวะมาฝากนักเรียนด้วยไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือบัตรคำอวัยวะนะคะมีทั้งหมดเนี่ยเก้าคำมาฝากนักเรียนเด็กๆลองอ่านอวัยวะต่างๆเหล่านี้นะคะไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ เริ่มจากอันแรกนะคะศีรษะ สองคือตา สาม จมูกนะคะสี่ มือ ห้า ขา หก หูนะคะ เจ็ด แขน แปด ปากและเก้าสุดท้ายก็คือเท้านั่นเองเมื่อนักเรียนทุกคนเนี่ยอ่านบัตรคำเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยลองนะคะปรึกษากันสิว่า อวัยวะแต่ละอย่างนะคะเก้าอย่างที่ครูกล่าวมาเนี่ยนะคะอยู่ส่วนใดของร่างกายนะเราสามารถพบเจออวัยวะต่างๆเหล่านี้ได้ส่วนใดของร่างกายคะ เริ่มจากอันแรกเลยศีรษะเด็กๆตอบพร้อมกันเลยศีรษะก็คืออยู่ส่วนบนสุดของร่างกายนั่นเองต่อมา ตานะคะพบบนใบหน้า จมูกนะคะอยู่ตรงกลางของใบหน้า มือด้านข้างของลำตัวนะคะ ขา อยู่ส่วนของล่างสุดของร่างกายนั่นเอง ต่อมา หูนะคะอยู่ข้างของศีรษะค่ะ แขน อยู่ด้านข้างของลำตัวนะคะ ปากอยู่บนใบหน้าซึ่งระบุตำแหน่งไว้ด้วยว่าอยู่ตรงใต้ของจมูกนั่นเองสุดท้ายนะคะเท้า เท้าอยู่ส่วนล่างสุดของร่างกายเรา นะคะนอกจากวันนี้มีบัตรคำมาฝากแล้วพิเศษสุดๆเลยค่ะวันนี้มีปริศนาคำทายมาฝากนักเรียนทุกคนด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ ฉันอยู่บนใบหน้า ใต้จมูก ฉันมีหน้าที่รับประทานอาหาร ฉันคืออะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆทราบแล้ว ตอบพร้อมกันเลยค่ะ ฉันคืออะไรลูก ฉันคือปากนั่นเองค่ะ ถูกต้อง ต่อมานะคะ ไปดูปริศนาคำทายข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ฉันอยู่ด้านข้างลำตัว ด้านละหนึ่งข้าง ซ้ายและขวา ฉันมีหน้าที่หยิบจับสิ่งของ ฉันคืออะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมนะ นะคะ ว่าฉันคืออะไร เอาตอบพร้อมกันเลยลูก คือ มือและแขนนั่นเองนะคะ เอาไว้หยิบจับสิ่งของต่างๆ เก่งมากค่ะ นะคะ ต่อมามาดูปริศนาคำทายข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ ฉันอยู่ส่วนล่างสุดของร่างกาย ด้านละหนึ่งข้าง ซ้ายและขวา ฉันมีหน้าที่เดิน ฉันคืออะไรเอ่ย นะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ฉันคืออะไรเอ่ยนะคะ ตอบพร้อมกันเลยค่ะ ฉันคือขาและเท้านั่นเองนะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากมีบัตรคำปริศนาคำทายแล้ว วันนี้ก็ยังนะคะ ใจดีมีเพลงมาฝากเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ เป็นเพลงอวัยวะของเรานะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะร้องให้นักเรียนฟังเป็นตัวอย่างหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเนี่ยจะให้นักเรียนทุกคนร้องพร้อมกันแล้วสามารถนะคะ ใส่ท่าทางประกอบเพลงได้เลยค่ะอ่ะ เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลางมีไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ ไปไหนไหนด้วยขาของเรา เป็นยังไงบ้างคะ ต่อไปให้นักเรียนทุกคนเนี่ยร้องพร้อมกันและสามารถใส่ท่าทางประกอบได้เลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลางมีไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ ไปไหนไหนด้วยขาของเราอ่าปรบมือเลยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากนะคะ ยังไงถ้าพอมีเวลาว่างเนี่ยนักเรียนก็อย่าลืมไปนะคะ ไปทบทวนอวัยวะของเราด้วยเพลงนี้ได้นะคะ หรือกลับบ้านไปสามารถนะคะ ไปร้องแล้วเต้นประกอบท่าทางเพลงนี้ให้ผู้ปกครองฟังได้นะคะ ต่อมามาถึงคำถามสำคัญของเรานะคะ อวัยวะอ่ะเกี่ยวกับอวัยวะนั่นเองนะคะ นั่นก็คือมนุษย์มีอวัยวะที่สำคัญอะไรบ้าง และอวัยวะแต่ละอย่างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งใดของร่างกาย มีลักษณะเป็นอย่างไร ทำหน้าที่อะไร อันนี้คือคำถามสำคัญของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาร่วมกันตอบคำถามสำคัญนะคะ เราจะไปร่วมกันทำกิจกรรมก่อนเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าอวัยวะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของอวัยวะ ฟังจากชื่อแล้วเนี่ย ชื่อกิจกรรมนะคะ เราก็ตื่นเต้นอยากจะทำกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนจะทำกิจกรรมนะคะ เราไปศึกษาวิธีการทำกิจกรรมพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ วิธีการทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนที่นั่งข้างๆของนักเรียนนะคะ แล้วผลัดกันชี้อวัยวะต่อไปนี้ ประกอบไปด้วยศีรษะ ตา หู จมูก ปาก มือและแขน ขาและเท้านะคะ พร้อมทั้งบอกหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆด้วย นะ ฟังจากวิธีการทำแล้วเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจะไปลงมือปฏิบัติการทำกิจกรรมมาร่วมกันตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมกันก่อนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่าอวัยวะสำคัญนอกร่างกายมีอะไรบ้าง นักเรียนทุกคนตอบพร้อมกันเลยลูกนะคะ มีอะไรคะ ศีรษะ ตา หู จมูก ปาก มือ และแขน นะคะสุดท้ายก็คือขาและเท้านั่นเอง นะ อันนี้คืออวัยวะสำคัญภายนอกร่างกายของเราค่ะ ต่อมามาคำถามก่อนทำกิจกรรมข้อที่สอง นักเรียนคิดว่าอวัยวะนะคะสำคัญภายนอกร่างกายเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะ นักเรียนคิดว่าอวัยวะสำคัญนอกร่างกายทำหน้าที่อะไรบ้าง นะ ยกตัวอย่างเช่นศีรษะ ศีรษะทำหน้าที่อะไรลูกป้องกันไม่ให้สมองได้รับอันตราย ต่อมาค่ะ ตา นะคะ ทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานั่นเอง นะคะ ต่อมาหู ใช้ในการฟังเสียงต่างๆ จมูกนะคะ ใช้ในการ หายใจแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ ปากใช้ในการพูดและรับประทานอาหาร มือและแขนนะคะ ใช้ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆ สุดท้ายขาและเท้านะคะ ใช้เดินวิ่งหรือแม้กระทั่งการกระโดดนั่นเอง นะคะ ต่อมาเมื่อนักเรียนนะคะ รู้วิธีการทำกิจกรรมแล้ว นักเรียนแต่ละคู่สามารถลงมือทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ลงมือทำกิจกรรมกันแล้วเนี่ย เราจะมาร่วมบันทึกผลการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผลการทำกิจกรรมเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ศีรษะนะคะ ทำหน้าที่ห่อหุ้มสมอง ป้องกันสมองไม่ให้สมองเนี่ยได้รับอันตราย ตา ทำหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ หู ทำหน้าที่ในการฟังเสียงนะคะ จมูก ทำหน้าที่ในการหายใจแล้วก็ดมกลิ่น ปาก ทำหน้าที่ในการรับประทานอาหารแล้วก็พูดคุยนะคะ มือและแขน ทำหน้าที่ในการยกหยิบจับสิ่งของต่างๆ ส่วนขาและเท้านะคะ ทำหน้าที่ในการเดิน วิ่ง และกระโดดค่ะ ต่อมาเราเข้าสู่คำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง ศีรษะอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย และมีหน้าที่อย่างไร ตอบค่ะ ศีรษะอยู่ส่วนบนสุดของร่างกายค่ะ ภายในมีสมองเป็นก้อนนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้สมองเนี่ยได้รับอันตรายนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะตาอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย และมีหน้าที่อย่างไร ตอบค่ะ ตาอยู่บนใบหน้านะคะ ซึ่งมีสองข้าง มีหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ หูอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย และมีหน้าที่อย่างไร ตอบนะคะ หูอยู่ข้างศีรษะค่ะ ด้านละหนึ่งข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวา มีหน้าที่ก็คือใช้ในการฟังเสียงต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ จมูกอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย และมีหน้าที่อย่างไรคะ จมูกอยู่ตรงกลางของใบหน้านะคะ ระหว่างตาทั้งสองข้าง มีลักษณะคล้ายผลของชมพู่ค่ะ มีหน้าที่ใช้ในการหายใจแล้วก็ดมกลิ่นค่ะ ต่อมาข้อที่ห้านะคะ ปากอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย และมีหน้าที่อย่างไร ตอบนะคะ ปากอยู่บนใบหน้านะคะ ในตำแหน่งที่อยู่ใต้ของจมูกนั่นเอง มีหน้าที่ในการรับประทานอาหารและพูดคุยค่ะ ข้อที่หกนะคะ มือและแขนอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย และมีหน้าที่อย่างไรนะคะ ตอบคือ มือและแขนนะคะ อยู่ด้านข้างของลำตัว ด้านละหนึ่งข้าง ทั้งซ้ายและขวา โดยที่มือนะคะ จะอยู่ที่ปลายของแขน มีหน้าที่ในการยก หยิบ จับสิ่งของต่างๆค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ ขาและเท้าอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย และมีหน้าที่อย่างไร ตอบ ขาและเท้าอยู่ที่ส่วนของล่างสุดของร่างกายเลยนะคะ ด้านละหนึ่งข้าง ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มีหน้าที่ในการเดินวิ่ง หรือนะคะ รวมถึงการกระโดดนั่นเอง ต่อไปข้อที่แปดนะคะ แต่ละคนมีอวัยวะชนิดเดียวกันหรือไม่ ทำหน้าที่แบบเดียวกันหรือไม่นะคะ ตอบว่าแต่ละคนเนี่ยมีอวัยวะชนิดเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วแต่ละอวัยวะเนี่ยก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะ ต่อมานะคะ มาดูสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ เราจากการทำกิจกรรมเนี่ยเราสามารถสรุปได้ว่าร่างกายของเรานะคะ ประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ เช่น ศีรษะ ตา จมูก ปาก มือ และแขน ขาและเท้านะคะ ซึ่งอวัยวะต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะ ต่อมามาร่วมกันตอบนะคะ คำถามสำคัญที่ครูได้ถามไปเมื่อสักครู่นะคะ ประเด็นแรกเลยคือ มนุษย์มีอวัยวะที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ ตอบก็คือมีศีรษะ ตา หู จมูก ปาก มือและแขน ขาและเท้าค่ะ ต่อมาประเด็นที่สองนะคะ อวัยวะแต่ละส่วนนะคะ อยู่ในตำแหน่งใดของร่างกาย มีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ และทำหน้าที่อะไรบ้าง เรามาตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากศีรษะของเรานะคะ อยู่ส่วนบนสุดของร่างกาย ภายในเนี่ยมีสมองเป็นก้อนนะคะ ศีรษะจะทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้สมองเนี่ยได้รับอันตรายนั่นเอง ต่อมาตานะคะ อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ มีสองข้าง ทำหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเอง ต่อมาหูนะคะ อยู่ด้านข้างของศีรษะ ด้านละหนึ่งข้าง ทั้งซ้ายและขวานะคะ ทำหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆค่ะ จมูกอยู่ตรงกลางของใบหน้านะคะ ระหว่างตาทั้งสองข้าง มีลักษณะก็คือคล้ายผลของชมพู่ ทำหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่นค่ะ ปากอยู่บนใบหน้าใต้จมูกนะคะทำหน้าที่ในการรับประทานอาหารแล้วก็แล้วก็พูดคุยนั่นเอง ต่อมานะคะ มือและแขนนะคะ อยู่ด้านข้างของลำตัวด้านละหนึ่งข้างนั่นเอง ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ โดยมือนะคะจะอยู่ปลายของแขนค่ะ ทำหน้าที่ในการยกหยิบจับสิ่งของต่างๆค่ะ สุดท้ายคือขาและเท้านะคะ อยู่ส่วนล่างสุดของร่างกาย ด้านละหนึ่งข้าง ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ทำหน้าที่ในการเดิน วิ่ง และการกระโดดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนทุกคนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถนำความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมมาร่วมสรุปนะคะ เป็นสิ่งที่เราเข้าใจร่วมกันนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ มนุษย์มีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิตค่ะ ต่อมานะคะ มาถึงชิ้นงานเดี่ยวของนักเรียนแล้วนะคะ ครูจะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยวาดภาพและระบายสีตัวของนักเรียนเอง จากนั้นเนี่ยโยงเส้นแสดงอวัยวะ พร้อมทั้งระบุหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆด้วย ฟังจากงานที่ครูสั่งแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ มาดูแบบประเมินชิ้นงานนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ระดับดังต่อไปนี้ค่ะ ระดับดีนะคะ วาดภาพและระบายสี โยงเส้นแสดงอวัยวะ และระบุหน้าที่ของอวัยวะได้ถูกต้องครบถ้วนทั้งหมดค่ะ ระดับพอใช้ วาดภาพและระบายสีโยงเส้นแสดงอวัยวะ และระบุหน้าที่ของอวัยวะได้ถูกต้องบางส่วน และสุดท้ายนะคะ ระดับปรับปรุง วาดภาพและระบายสีโยงเส้นแสดงอวัยวะ และระบุหน้าที่ของอวัยวะได้ถูกต้องน้อยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เริ่มทำกิจกรรมได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนทุกคนทำชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เป็นชิ้นงานเกี่ยวกับอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกของมนุษย์นะคะ นักเรียนลองดูชิ้นงานของเพื่อนสิคะ เป็นไงบ้างคะ วาดภาพแล้วก็ระบายสีนะคะ ตัวของนักเรียนเอง จากนั้นเนี่ยก็โยงเส้นนะคะ โยงเส้นแสดงอวัยวะ นอกจากนั้นยังเขียนระบุนะคะ หน้าที่ของอวัยวะต่างๆด้วย อันนี้เนี่ยเป็นชิ้นงานที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เลยค่ะ นะ นอกจากนั้นเนี่ยนักเรียนในห้องเรียนสามารถนะคะแลกชิ้นงานกับเพื่อนดูได้นะคะ ว่าชิ้นงานของเพื่อนเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ย สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนสามารถตรวจสอบหรือประเมินขั้นตอนต่างๆที่เรียนมาในวันนี้ได้นะคะให้คะแนนตนเองเนี่ยกี่คะแนนเอ่ยนะคะนักเรียนมีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้าง หรือนักเรียนคนไหนมีความอยากรู้นะคะอยากอยากเห็นในเรื่องใดสามารถสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยครูจะพานักเรียนไปทำแบบทดสอบปรนัยกันเลยค่ะ แบบทดสอบปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะร่างกายของเรา เรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า ยกหยิบจับเป็นหน้าที่ของอวัยวะข้อใด ข้อที่หนึ่งตา สอง มือและแขน สาม ขาและเท้า สี่ จมูก นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ ข้อนี้ถ้าดูจากคำถามแล้วไม่ยากเลย ยกหยิบจับ เราใช้อวัยวะใดคะ ตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่นก็คือ มือและแขนนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ เหตุผลนะคะ การยกหยิบจับนะคะ สิ่งของต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของมือและแขนค่ะ ส่วนตามีหน้าที่ไว้ในการมองดูสิ่งต่างๆนะคะ ขาและเท้ามีหน้าที่ในการยืนนะคะ เดิน กระโดด สุดท้ายก็คือจมูกเนี่ยนะคะ มีหน้าที่ในการหายใจและการดมกลิ่นค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่สองเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ คำถามถามว่า อวัยวะ A อยู่ตรงกลางใบหน้า ระหว่างตาทั้งสองข้าง คล้ายผลชมพู่ มีหน้าที่หายใจและดมกลิ่น ข้อใดคืออวัยวะ A ข้อที่หนึ่งนะคะ จมูก สอง ปาก สาม ตา และข้อสี่ หู นักเรียนตอบข้อไหนกันเอ่ย ตอบเลยค่ะ พร้อมๆกันเลยลูก นั่นก็คือ ตอบจมูกนั่นเองค่ะ เหตุผลนะคะ จมูกเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ตรงกลางใบหน้า ระหว่างตาทั้งสองข้างนะคะ มีลักษณะคล้ายกับผลของชมพู่ มีหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่นนั่นเอง ส่วนปากนะคะ เป็นอวัยวะที่อยู่บนใบหน้า ใต้จมูก มีหน้าที่ในการพูดและรับประทานอาหารค่ะ ตา เป็นอวัยวะที่อยู่บนใบหน้านะคะ มีสองข้าง มีหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรา สุดท้ายหูนะคะ เป็นอวัยวะที่อยู่ข้างของศีรษะค่ะ ด้านละหนึ่งข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ ทำหน้าที่ในการฟังเสียงนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ คำถามถามว่าอวัยวะข้อใดใช้มองดูกระรอกที่กำลังปีนต้นไม้ นะคะ ข้อที่หนึ่ง หูนะคะ ข้อที่สอง ปาก ข้อที่สาม ตา ข้อที่สี่ จมูกนะคะ ภาพทั้งสี่นี้นักเรียนตอบภาพไหนเอ่ยนะคะ คำตอบคืออ่าถูกต้องค่ะ ตอบคือตาของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือข้อที่สาม ตามีไว้นะคะ ในการดูสิ่งต่างๆ ส่วนหูนะคะทำหน้าที่ในการฟังเสียง ปากมีหน้าที่ในการพูดและรับประทานอาหาร สุดท้ายจมูกนะคะ มีหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ ครูสังเกตดูเนี่ยนักเรียนทุกคนได้รับทั้งความรู้และก็ความสนุกสนานเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาต่อไปนะคะ เราจะเจอกันในเรื่องอะไรเนี่ยฝากนักเรียนทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ